ยาทาของนางฟ้า มาโกกูดีเป็นพยาบาลที่ดูแลคนป่วยและเด็กทารก วันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน และตอนเธอลงไปข้างล่าง เธอเห็นคนแปลกๆที่เชิญให้เธอไปที่บ้านของเขา เพราะว่าเมียเขาป่วยจนดูแลลูกไม่ไหว
ขอร้องล่ะ เมียผมป่วยมาก ผมกล่อมลูกเข้านอนไม่ได้เลย
มาโกกูดีเลยรีบเก็บของของเธอแล้วออกไปกับเขา พวกเขาขี่ม้าไปไกล สุดท้ายไปที่หน้าประตูกระท่อม มาโก้ตามชายเข้าไปในห้องนอนสวยๆที่ตรงนั้น มีผู้หญิงกำลังนอนบนเตียงกับเด็กน้อยทารกน่ารัก สวัสดี ขอบคุณที่มาหากันนะ แขนของฉันน่ะ ฉันขยับแขนไม่ได้ มันปวดมาก โอ้ เสียใจด้วยนะ ไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไรหรอก ถ้าเจ้ากล่อมลูกของข้าให้นอนหน่อยก็จะดีมาก ได้เลย มาโก้เอาเด็กไปแล้วก็กอดเขาในอ้อมแขน และตอนนั้นเขาหลับทันที โอ้เขาหลับไปแล้ว โอ้อย่าโดนเขาหลอกนะ เพราะว่าเขาน่ะดื้อ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย เขาก็จะตื่น โอ้แต่เขาตอนนั้นลูกของนางก็ลืมตาขึ้นมาร้องทันที ข้าบอกแล้วไง เอาล่ะทำให้เขานอนหลับได้อีกนะ เอาน้ำยานั่นถูหน้าผากเขา เขาจะหลับไปเลยล่ะคืนนี้ และมาโก้ก็ทำแบบนั้น นางเอาน้ำยามานวดให้กับเด็กน้อย แล้วเขาก็หลับไปเลย มันมีอะไรแปลกๆนะ ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนตลอดการทำงาน มาโก้ขี้สงสัยตอนที่สามีภรรยากำลังคุยกันอยู่ มาโก้ก็เอาน้ำยามาทาที่หน้าผากของเธอ และไม่นานหลังจากนั้น ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไปทันที กระท่อมกลายเป็นบ้านที่แต่งอย่างหรูหราทันที แม่ของเด็กก็กลายเป็นนางฟ้าสวยแต่งตัวในชุดผ้าไหมขาว และเด็กน้อยนั้นก็ห่มผ้าพันตัวประกายเงิน และผู้ชายก็คือราชานางฟ้า โอ้มาโก้กูดี้รู้ทันทีว่านางหลงเข้ามาในบ้านของนางฟ้า และนางไม่พูดอะไร ทันทีที่นางฟ้าอาการดีพอที่จะดูแลลูกเอง มาโก้ก็ขอให้ราชาพานางกลับบ้าน และทันทีที่ราชาพานางไปส่งที่บ้าน โดยไม่รู้ว่ามาโก้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา
ขอบคุณนะ นี่เหรียญทองเป็นรางวัลที่เจ้าช่วยข้า ลาก่อนนะ
หลังจากนั้น ราชาก็บินจากไป มาโก้เห็นว่าม้าของเขาบินได้กลางอากาศ ว้าว มันเหลือเชื่อจริงๆอะตอนนี้มาโก้อยู่คนเดียว นางเสียพ่อแม่ตอนเด็กๆ และป้าของนางก็เลี้ยงนางขึ้นมา มาโก้รัก ป้าของตัวเองยิ่งกว่าอะไร แต่โชคไม่ดี ที่สุขภาพแย่ๆ ก็พรากป้าของมาโก้ไปเมื่อปีก่อน มาโก้ตัวคนเดียวไม่มีเพื่อน ครอบครัว เว้นแต่หมาของเธอชื่อวิสกัส ฝันดีนะวิสกัส เมื่อถึงตอนเช้า มาโก้ก็ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแปลกๆ เสียงที่นางไม่เคยได้ยินมาก่อน
มาโก้ ตื่น พาข้าไปเดินหน่อยมาโก้
เมื่อมาโก้ลืมตา นางก็ทึ่งมากที่วิสกัสพูดได้ วิสกัส เจ้าพูดได้เหรอ เจ้าคุยได้ นี่ฝันหรือไงเนี่ย
ฮะอะไร นี่เจ้าได้ยินข้าเหรอ
ใช่ โอ้
โอ้ ขอบคุณพระเจ้าข้าคุยกับเจ้ามาตลอด ข้าอยากจะออกไปเดินเล่น แล้วซื้อกระดูกอร่อยๆจากร้านหมาให้ด้วยนะ
ว้าว เหลือเชื่อจริงๆ เพราะน้ำยานางฟ้าแน่ๆเลย
อะไรนะ
โอ้ไม่เป็นไร <laughs> ไปกันเถอะ มาโก้มีความสุขซื้อกระดูกให้วิสกัสแล้วสองคนก็เดินเล่นที่สวน และนางก็ได้ยินเสียงผึ้งคุยกับดอกทานตะวัน
วันนี้อากาศดีนะ
อย่าคุยกับข้าเลยนะขอละ <laughs> นางเห็นพิกซี่ทาสีดอกไม้ และช่วยจัดแถวให้กับเหล่ามด ใช่ใช่เดินไปเลยเดินไปเลย <laughs> และนางได้ยินนกร้องเพลงแสนเพราะ <laughs> มาโก้เห็นทุกอย่าง นางรู้ว่าธรรมชาตินั้นวิเศษแค่ไหน เมื่อทั้งสองเดินต่อไป นางก็เห็นหญิงแก่คนหนึ่งนั่งใต้ต้นไม้ เธอร้องด้วยความเจ็บปวด มาโก้เลยรีบไปหา โอ้ โอเคไหมคะคุณยาย ข้าแค่ออกมาเดินเล่น แต่ขาข้ามันปวดขึ้นมา ก็อยากจะนั่งพักหน่อย แต่ตอนนี้มันก็ลุกไม่ไหว เพราะว่ามันปวดมากเลยล่ะ มาค่ะ ข้าเป็นพยาบาล ข้าจะดูให้นะ มาโก้ลงไปแตะเท้าของหญิงแก่ และตอนนั้นมีกากเพชรออกจากมือของนางบินไปหาหญิงแก่ โอ้ ความเจ็บปวด มันหายไปแล้ว โอ้ ไม่ปวดแล้วล่ะ โอ้โห ตอนนั้นหญิงแก่ก็กระโดดขึ้นมากอดมาโก้ทันที โอ้ หนูคนเก่ง ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ข้ารู้สึกดีแล้ว เจ้าทำได้ยังไงเนี่ย ข้า มาโก้ก็งง แล้วมองไปที่วิสกัส
เจ้าเป็นใครกัน
ข้าไม่รู้ เจ้าเห็นประกายกากเพชรนั่นไหม
ข้าไม่เห็นอะไรเลยแต่ข้าเห็นว่าเจ้าแตะต้องนางแล้วทำให้นางหายปวด เจ้าคุยกับข้าได้ด้วย นี่มันอะไรกัน
มาโก้หัวเราะเวทมนต์ไงวิสกัส เพราะว่ามันคือเวทมนต์ยังไงล่ะ มาเถอะไปที่ตลาดกันเรามีอะไรให้ซื้อหลายอย่างเลย แล้วทั้งสองก็ไปที่ตลาด เดินทางไปช่วยขอทาน ช่วยตาแก่ข้ามถนน ช่วยนกบาดเจ็บให้หายดีด้วยการสัมผัส มาโก้ดีใจมากที่ตัวเองมีความสามารถใหม่แต่ทั้งหมดมันจะจบลง เมื่อนางไปถึงที่ตลาดตอนนั้น นางก็เห็นราชานางฟ้าที่เดินไปร้านต่างๆเอาของจากร้านต่างๆเอาผลไม้เอาไข่ออกไปเรื่อยๆโดยไม่มีใครรู้ตัว มาโก้เลยเดินไปหาเขาสวัสดีค่ะท่าน หวังว่าภรรยาของท่านจะสบายดีนะแต่มาโก้ยังไม่ทันพูดจบราชามองกลับมาด้วยความแปลกใจ
อะไรนะ วันนี้เจ้ามองเห็นข้าด้วยเหรอ
เห็นเหรอ ทำไมล่ะข้าเห็นท่านชัดเจนมากเลยนะ หน้าราชาซีดทันที แล้วเขาก็หายไปในอากาศโอ้ หยาบคายจริงๆเลยวิสกัส ระหว่างทางกลับบ้าน มาโก้ก็เห็นชายคนหนึ่งที่นั่งร้องมีอะไรท่าน ท่านร้องไห้ทำไมอ่ะ
แม่มดชั่วร้ายพรากสายตาของข้าไปเพราะข้าไม่ยอมช่วยนางร่ายมนต์แล้วตอนนี้ ข้ามองอะไรไม่เห็นแล้วเมียข้าวันนี้วันเกิดของนางอาจจะเป็นวันสุดท้ายด้วยนางป่วยหนักมากนางรอข้าอยู่ที่บ้านแล้วข้า จะทำยังไงดี
โอ้ไม่นะมีอะไรให้ข้าช่วยไหม
โอ้ข้าขอยืมตาเจ้าหน่อยได้ไหมล่ะวันหนึ่ง
ก็ คือ
ได้โปรดแค่วันเดียวพรุ่งนี้ข้าจะคืนให้นะ
แต่ข้าจะให้ตากับท่านยังไงอะ
แค่พูดว่าข้าให้เจ้ายืมสิ่งที่ทำให้ข้ามองเห็น วันนี้เอาไปแล้วพรุ่งนี้เอามาคืน แม่มดบอกข้าแบบนั้นนางบอกข้าว่าถ้าหากว่ามีคนใจดีมาช่วยข้า ข้าจะได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง ไม่นะนี่มัน ต้องเป็นกลลวงแน่ๆเลยอย่าไปเชื่อเขานะ
ไม่รู้สิวิสกัสข้าควรเชื่อเขาหรือเปล่าแต่ข้าอยากจะช่วยเขาอยู่ดีอะ มาโก้เดินเข้าใกล้แล้วก็ท่องเวทมนต์ข้าให้เจ้ายืม ยืมสิ่งที่ทำให้ข้ามองเห็นวันนี้เอาไปแล้วพรุ่งนี้เอามาคืน ทันทีที่นางพูดแบบนั้นมีประกายแสงสาดออกมา และตาแก่ก็กลายเป็นราชานางฟ้าและราชินีนางฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วพวกเขาก็ยิ้มท่าน เจ้ามีโชคเลยได้เห็นนางฟ้า และมีพลังแต่หัวใจของเจ้าทำให้เจ้าเป็นนางฟ้าของแท้นะมาโก้กูดี้เราจะทำให้เจ้ากลายเป็นนางฟ้าของจริง ถ้าเจ้าอยากจะช่วยมนุษย์ต่อไปนะสิ มาโก้หัวเราะและนางอยากจะเป็นแบบนั้นมากที่สุด นางยอมแล้วราชินีก็ขยับไม้คทาแล้วเสก ปีกนางฟ้าให้กับนาง เจ้ามีหัวใจแสนดีเอาเลย ทำให้เราภูมิใจสิ แล้ววิสกัสล่ะ เขาจะช่วยเจ้าเสมอ โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ทำให้ข้าเป็นหมานางฟ้าด้วยใช่ไหม <laughs>
<laughs> นั่นคือเรื่องราวของมาโกที่กลายเป็นนางฟ้า ที่เดินทางทั่วโลกกับวิสกัส ช่วยคนด้วยกันลองคิดดูดีๆทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะน้ำยานางฟ้าแท้ๆ